สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rombo วันนี้เรามาอยู่ใน EAFC24 เช่นเคยนะครับผม ทีมที่เราจะได้กันในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมหนึ่งที่เก่าแก่เหมือนกันนะครับผมในเกาะอังกฤษนะ West Bromwich Albion ครับผมเจ้านกเดินดงนั่นเองสโมสร West Bromwich Albion ครับผมถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1878 นะก็ประมาณ 150 ปีที่แล้วนะประมาณเท่าไหร่ 146 ปีนะครับถูกก่อตั้งขึ้นโดยพวกบรรดากลุ่มพนักงาน พวกบรรดาคนงานของโรงงาน George Towser Spring Work ครับผมก็เป็นโรงงานผลิตพวกเครื่องชั่ง เครื่องตวงวัดในบรรดาครัวเรือนนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยพวกนักเตะก็เป็นพวกคนงานที่อยู่ทำงานนั่นแหละนะสโมสรนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่เป็นสมาชิกยุคก่อตั้ง football อังกฤษเลยนะครับผมในปีคศ 1888 นะ เรื่องความสำเร็จของเวสต์บอมเนี่ยเคยเป็นแชมป์ลีกสูงสุด 1 สมัยนะครับ เคยได้แชมป์ FA ครับด้วย 5 สมัย แล้วก็บอลลีกคัพอีก 1 สมัยนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะ ประมาณ 50 ปีได้ละ สีประจำสโมสรของเวสต์บอมเนี่ยก็จะเป็นสีที่เราเห็นอยู่นะ สีน้ำเงินเข้มหรือว่าสีกลมเนี่ย แล้วก็จะมีสีขาวคาดมานะ ก็จะใช้สีนี้มาตลอดเลย ที่โลโก้ของพวกเขาเนี่ยตราสัญลักษณ์ของสโมสรนะก็จะเป็นรูปนก Song Thrush หรือว่านกทรอเซลนะครับผม ซึ่งเจ้านกตัวนี้เนี่ยมันคือเป็นหนึ่งในนกตระกูลพวกนกเดินดงนะ ก็น่าจะเป็นสัตว์ท้องถิ่นประจำแบบพื้นที่ตรงนั้นนะครับผม ซึ่งเจ้านกเดินดงเนี่ยมันก็เกาะอยู่บนกิ่งของต้นฮอลทอนนะครับผม ก็น่าจะเป็นที่มาที่ไปของฉายานกเดินดงนะ ฉายาก็คืออะไร เจ้าเดินดงใช่ไหมภาษาไทยเนี่ยเวสต์บอมมีคู่แข่งประจำโซนด้วยนะเรียกว่าอะไรคู่แข่งประจำท้องถิ่น เขาจะเรียกโซนนี้ว่าโซนแบบเวสต์มิดแลนด์นะครับผมมิดแลนด์ตะวันตก พูดง่ายๆมันก็คือโซนหนึ่งของอังกฤษแหละ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะมีหลักๆเลย 3 ทีมคือวูฟแฮมตันเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็วอร์ซอ3ทีมหลักๆนะ เวลา 3 ทีมนี้เขามาเจอกันเนี่ยเขาจะเรียกศึกดาร์บี้อันนี้ว่า Black Country Derby นะก็ไม่รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง แต่ว่านั่นแหละมันคือ Black Country Derby นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เจอกันบ้างนะ 3 ทีมนี้เพราะว่ามันก็แบบยังไม่ได้แบ่งแยกกันชัดเจนขนาดนี้นะ สมัยปัจจุบันนี่เรียกว่าชาติหนึ่งอะกว่าเจอรอบหนึ่งเพราะว่าแม่งอยู่คนละลีกเลยวูฟแฮมตันอยู่พรีเมียร์ลีกเวสต์บอมอยู่แชมเปี้ยนชิพส่วนวอร์ซอนี่หนักเลยวอร์ซออยู่ลีก 2 นะครับ คือโอกาสจะเจอกันก็มีแค่บอลถ้วยอะมาวันนี้เรามาลองใช้งาน West Bromwich Albion กันดีกว่า เป็นหนึ่งทีมที่เก่าแก่เหมือนกันนะ West Brom เนี่ย ผมยังจำสมัยที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกได้อยู่เลย โอเดมวิงกี้ป่ะ ปีเตอร์โอเดมวิงกี้ ผมจำได้คนไม่กี่คนเอง มาเริ่มที่บรรดานักเตะของเวสต์บอมมาก่อนละกันนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูเลยหน้าหล่อมาเลยอเล็กซ์พาลเมอร์โจสกริฟฟิตวิงแบ็กซ้ายผมแซกแอสวอตแบ็กซ้ายคอนเนอร์ทาวเซนอดัมลีชโจสชอลตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอิลิกปีเตอร์มาตินเคลลี่คายบาร์ลีแซมมี่แอเจยี่เคลดิกคิปเล่คาเลฟเทเลอร์ตำแหน่งแบ็กขวาครับดานิเอลฟูลงอีธานอิงแกรมวิงแบ็กขวาปีป้า ตำแหน่งกองกลางตัวรับยานบูมิว่าโอเคโยคุสลู นาธาเนียล ชาโลบา อเล็กซ์ โมวัต เจสัน โมลัมบี้ ตำแหน่งปีกซ้าย แมตต์ ฟิลิป คาลานแกลน กลาดี้ ดิอังกานา มิเชล จอห์นสตัน ตำแหน่งกองกลาง เจมี่ แอนดรูส ตำแหน่งกองกลางตัวลุก อังเดรีย ไวส์แมน จอห์น สวิฟต์ ปีกขวา เจด วอลเลส ทอม เฟโลส ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า โจสมาจา แบรนดอน โตมัส อาซานเต้ ดราริล ไดค์ เรเยส เคลลี่ โมฟาว คาลัม มาเชล อาคิล อิกกิน พอมามองในภาพรวมของบรรดาขุมกำลังของเวสต์บรอมแล้วเนี่ย ปัญหาแรกที่ผมเจอเลยนะ คือค่าเฉลี่ยของอายุนักเตะของชุดนี้เนี่ย น่าอยู่ในช่วงวัยกลางถึงช่วงท้ายอ่ะคือประมาณ 27 ขึ้นไปประมาณนั้นนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เราใช้อยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะถึงจุดแบบอิ่มตัวละ ไม่ค่อยพัฒนาละ ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ มีพวกตัวประสบการณ์เข้ามา มีแบบช่วยความนิ่งความเก่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเยอะเกินไปก็ไม่ดีไง เท่าที่ผมดูนี่คือแบบมีพวกบรรดาแบบนักเตะเก่าๆอ่ะ ที่แบบเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกเยอะเหมือนกันนะ มาตินเคลลี่ แมตต์ฟิลิป ดิอังกาน่าใช่ป่ะ กับงบที่เรามีผมประมาณ 20 ล้านยูโรได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับลีกแชมเปี้ยนชิพ อย่างที่บอกเลยว่าตัวประสบการณ์ตัวแก่เราเยอะละ ต้องหาตัวเด็กขึ้นมาเพื่อเป็นอนาคตของเรานะฮะ เปิดตลาดมาก่อนเลยนะ ดีลแรกที่เกิดขึ้นผมคอสตานตินอส คูเลลากิสผมเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจาก PAOK ผมจากกรีซนะ ผมบอกไปหลายครั้งแล้วนะว่าการสร้างทีมเนี่ยผมมักจะชอบสร้างจากหลังมาหน้านะครับผมก็เลยเริ่มจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กละกัน จริงๆเวสต์บอมเนี่ยใช้เสริมไม่ต้องเสริมทุกตำแหน่งอะ <laughs> อย่างที่บอกว่านักเตะอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับผมก็นั่นแหละ ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันดีลแรกเนี่ยคูเรลากิสเป็นดาวรุ่งจากกรีซครับผมก็เป็นเด็กปั้นของ PAOK เลย ก็เล่นมาตั้งแต่ชุด U เลยชุด Academy นะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่งจะได้ขึ้นเป็นชุดใหญ่เนี่ยในฤดูกาลนี้นะ ก็เป็นกองหลังสายดุดันเลย เราซื้อมาจาก PAOK โดยตรงนะ 4 ล้านยูโร เข้ามาก็ตัวหลักแน่นอนครับผม ต่อมาผมดิวที่ 2 ขยับมาหน่อยนะจากเซนเตอร์แบ็กเราเสริมตำแหน่งแบ็กกันบ้างครับผมแบ็กซ้ายนะ ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสนะผมคาซูมอุตาร่า เราซื้อมาจากทางด้านของเอสโมนาโกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของอุตาร่าเนี่ยเป็นเด็ก Academy ของทางด้านอาเมียงนะ ก็อยู่ในฝรั่งเศสกันแหละ แต่ว่าโมนาโกไปสอยมา เราก็เสริมเข้ามาผมเอาไปแลกกับทางด้านของยานมูมิล่านะครับผมเรียกว่าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละเพราะว่าเราไม่ใช้อยู่แล้วไงมูมิล่านี่คือเริ่มแก่แล้วนะครับ อาจจะขาดทุนนิดๆเพราะว่ามูลค่าของมูมิล่าในตลาดเนี่ยราคาประมาณเกือบ 4 ล้านนะเราก็เอาไปแลกเลยขี้เกียจต่อรองดีลที่ 3 ผมและคาดว่าจะเป็นดีลสุดท้ายของตลาดนี้นะโอมุตโทฮุมคูนะเป็น ดาวรุ่งชาวเยอรมันเชื้อสายตุรกีครับผมดูจากชื่อก็รู้เลยนะเราซื้อมาจากทางด้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตามองนะสำหรับโทฮุมคูคือติดทีมชาติมาแบบทุกรุ่นเลยชุดเด็กตั้งแต่ U มาเนี่ย15 16 17 18 19 20 21ติดหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราต้องดูว่าแบบในระยะยาวเนี่ยจะสามารถขึ้นมาทดแทนผู้บรรดารุ่นพี่หรือเปล่านะแต่ว่าในเกมตอนนี้ผมเราซื้อเข้ามา3ล้านยูโรนะเพราะว่ากลางรุกเนี่ยเริ่มจะอายุเยอะละต้องหาคืนลูกใหม่มานอกจากทางด้านของมุมมิล่าเนี่ยที่เราเอาไปแลกกับทางด้านของอุตาร่านะครับผมอีก2คนที่ออกจากทีมเช่นกันคือทางด้านอิลิกสปีเตอร์ครับผมเซนเตอร์แบ็กวัย34ปีนะขายไปนอริชครับผม 800,000 ยูโรกับทางด้านของริสนะก็ไปเช่นกันนอริชเหมือนกันละผมก็ไม่ได้ดูขายไป2คนเลย1ล้านยูโรนะก็เป็นนักเตะที่เราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับแผนคร่าวๆของเวสต์บอมฤดูกาลนี้ผมก็จะประมาณนี้เลยนะ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูพาวเมอร์ back four ครับผมอุตราที่เราซื้อมาใหม่นะคูลาลาคิสเช่นกันกีเป้กับฟูลงกลางรับ2ตัวผมมูลัมบี้กับโยคุสลูตัวรุก3ตัวเฟโลทางซ้ายทางขวาเป็นกัปตันทีมนะวอลเลสกลางรุกก็ใช้เป็นโทฮุมคูเลยแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าตัวเดียวผมมาจาฤดูกาลแรกนี่ผมขอไม่เอาอะไรมากแล้วกันขอแค่อยู่ในแชมเปี้ยนชิพต่อก็พอละเราไม่น่าแย่ถึงขั้นตกชั้นนะตกชั้นก็แย่เกินผมว่าเราน่าใช้เวลาอีกสักประมาณ1ฤดูกาลในการเตรียมความพร้อมนะครับผมฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะได้เสริมอีกฤดูกาลแรกในเวทีแชมเปี้ยนชิพผมจบลงไปนะอันดับ9ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดก็สำหรับเวสต์บรอมวิชนะครับลิ้นจะพันกันตายนะอย่างที่บอกไปเลยว่าเราอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่อยู่ขอแค่แบบทรงๆไปอีก 2-3 ฤดูกาลน่าจะโอเคแล้วนะ football คาราบาวครับผมเรามาจบที่รอบ2นะจับมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแพ้ไป 4-0 เลยที่น่าแปลกใจคือบอลอีกถ้วยหนึ่ง FA ครับเรามาถึงรอบรองชนะเลิศเฉยเลยนะมาเจอกับคริสตัลพาเลซแต่ว่าแพ้ไป2-1 น่าแปลกที่ทะลุมันได้ไงวะเนี่ยศูนย์หน้าจากไนจีเรียผมจอสมาจาถือว่าทำได้ดีนะฤดูกาลแรกของเราครับผม30 ประตู6แอสซิสต์ถือว่าเยอะมากเลยนะรองลงมาผมเป็นกัปตันทีมวัย30 ปีเจดวอลเลส25 ประตู7แอสซิสต์ถือว่าเยอะนะสำหรับตำแหน่งปีกดาวรุ่งที่ผมดันขึ้นมาผมทอมฟิโลปีกซ้ายนะอายุเพียงแค่20 ปียิงไป12 ลูกจ่ายไป4อย่างที่บอกครับผมว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เราได้เตรียมทีมนะตำแหน่งแรกเลยที่ผมอยากจะเสริมคือแบ็คขวาซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีฟูลองอยู่เป็นตัวหลักนะซึ่งก็ฟอร์มไม่ค่อยดีแหละนะถ้าได้แบ็คขวาคนใหม่มาก็ดีเหมือนกันอีกตำแหน่งนึงครับผมก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวหลักเราเป็นเจสันโมลัมบี้นะจากไอร์แลนด์โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่มายืนคู่กันจะเป็นคนนี้นะโอเคโยคุสลูซึ่งตอนนี้เนี่ยอายุป้าไป30แล้วนะครับผมก็จำเป็นจะต้องหาตำแหน่งกองกลางตัวรับคนใหม่นะอีกตำแหน่งหนึ่งครับผมตำแหน่งปีกขวาของกัปตันทีมของเราเจดวอลเลสฤดูกาลนี้นี่ยิงระเบิดก็จริงนะแต่ว่า อายุขึ้นเลข 3 แล้วนะครับ บวกกับว่าตำแหน่งปีกขวาธรรมชาติของทีมเราเนี่ยไม่มีเลยนะ เวลาจะสลับเปลี่ยนเนี่ยต้องเอาปีกซ้ายมาเล่นหรือเอากลางรุกมาเล่นนะ ก็จำเป็นจะต้องหาปีกขวาคนใหม่อีกสักคนหนึ่งนะ ส่วนตำแหน่งอื่นผมว่าเริ่มจะลงตัวละ มาเริ่มดีลแรกกันด้วยตำแหน่งแบ็คขวาละกันอดิตยาสิทธิ์ครับผมจากนีสนะ จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านยาสิทธิ์เนี่ยเป็นดาวรุ่งของบอสเนียนะครับ มีเชื้อสายออสเตรียด้วย จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงนะยาสิทธิ์เนี่ยเล่นให้กับทางด้านวูฟแบเกอร์นะครับผมก็เป็นทีมในลีกออสเตรียนะ ก็เป็นแบ็คที่มีพลังเลยนะ มีความเร็วมีความอึด แล้วก็เอาทางด้านดานิเอลฟูลงครับผมบวกกันอีก 5 ล้านยูโร รวมแล้วเนี่ย <laughs> ราคาก็น่าจะประมาณ 7 ล้านยูโรได้นะ ก็แพงหน่อยแหละ แต่ว่าน่าจะคุ้มค่านะจาซิสดิวที่2ครับผมเข้ามาตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะคาร์ลอสบาเลบากองกลางตัวรับดาวรุ่งจากแคมารูนครับผมไบตันโฮฟอัลเบียน ทางด้านของบาเลบาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ไบตันเนี่ยไปสอยมาจากลิวนะครับผมเอามาแทนตำแหน่งของโมเสสไคเซโดนั่นแหละ เราก็ไปซื้อมานะ4ล้าน8แสนยูโร น่าจะมายืนเป็นกลางรับตัวหลักได้เลย มาถึงดีลที่ 3 และคาดว่าจะเป็นดีลสุดท้ายของตลาดนี้แหละครับผมโมฮัมเหม็ดเบลูมีนะเป็นปีกดาวรุ่งจากแอลจีเรีย เราเสริมเข้ามาจากฟาเรนเซ่นะครับผมก็เป็นทีมหนึ่งในลีกโปรตุเกส อย่างที่บอกเลยนะว่าตำแหน่งปีกขวาเนี่ยเราจำเป็นต้องเสริมอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่า 1 คือวอลเลสมีคนเดียว 2 คืออายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมเบลูมี่ก็เป็นปีกที่น่าจะเข้ามาแทนที่กันได้เลยนะ มีความเร็วมีความคล่องตัวอยู่แล้ว คนแอลจีเรียเนี่ยผมบอกเลยว่าสไตล์การเล่นนี่แม่งจะเหมือนกันทุกคนไม่ได้นะ เราก็เสริมเข้ามาผมประมาณ4ล้าน3แสนยูโรดีลสุดท้ายของตลาดนี้นะ หลังจากเราจับจ่ายใช้ฉอยกันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมารวมทีมนะฤดูกาลนี้ก็ยังเล่นแผนเดิมนะ 4-2-3-1 ที่เราเปลี่ยนเนี่ยก็คือ 3 คนที่เราซื้อมาเลยครับผมจาซิดแบ็คขวานะ แล้วก็กองกลางตัวรับบาเลบ้าแล้วก็ปีกขวาผมเบลูมี่นะเปลี่ยนกลับขวาหมดเลยนี่หว่าใช่ไหมฝั่งขวานี่คือเปลี่ยนทั้งแผง แล้วก็ด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยกัปตันทีมเราเป็นวอลเลสนะปีกขวาก็เปลี่ยนมาเป็นทางด้านอเล็กซ์พาวเมอร์ครับผมผู้รักษาประตูนอกจากจะมีอายุมากสุดในทีมแล้วนะ มีประสบการณ์มากสุดแล้วนะอเล็กซ์พาวเมอร์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเด็ก academy ของเวสต์บอมเลยอยู่มาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่เหมาะสมจะสวมปลอกแขนแหละฤดูกาลนี้เนี่ยทีมเราเริ่มจะลงตัวละ อย่างน้อยทีมตัวจริงเนี่ยค่อนข้างจะโอเคแล้วครับผมไม่รู้ว่าเรามีหวังเล็กๆ ว่าจะไปเล่นเพย์ออฟหรือเปล่านะ ทางที่ดีก็คือผมอยากจะขึ้นพรีเมียร์ลีกเร็วที่สุดแล้วตอนนี้ขอให้ฟอร์มดีๆแล้วกัน ในที่สุดนะผมเราก็เลื่อนชั้นกลับไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะฤดูกาลนี้เวสต์บอมเป็นแชมป์ EFL Championship นะครับผม 99 แต้มนะนำเบรนท์ฟอร์ด 3 แต้ม พูดได้ว่าเกินคาดนิดนึงนะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะแบบมีลุ้นเล่นแค่แบบเพลย์ออฟนะอันดับ 3-6 ประมาณนี้ แต่ว่ามาถึงก็ที่ 1 เลย football ถ้วยผมยังคอนเซปต์เดิมนะคาราบาวตกรอบ 2 เจอกับเบอร์ลี่เสมอในเกมนะแล้วก็ยิงจุดโทษกัน 10-9 เลยนะโคตรเยอะ football FA ครับก็ไปเร็วเหมือนกันนะ ไม่เข้ารอบลึกเหมือนปีที่แล้วนะครับผม ปีนี้นี่ตกรอบ 3 นะแพ้ Exeter City ไป 2-1 และฤดูกาลนี้ยิงแบบเฉลี่ยเฉยเลย ดาวซัลโวของทีมเนี่ยเป็น 2 คนร่วมกันนะ ทอมเฟโลกับทางด้านโจสมาจาคู่กันเลย กดไปคนละ 19 ลูก ปีกตัวใหม่ที่เราซื้อเข้ามาผมโมฮัมเหม็ดเบลรูมี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะ ปรับตัวได้ดีเลย 15 ประตู 12 แอสซิสต์น่าจะเป็นคนที่สร้างโอกาสให้ทีมมากสุดแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยเบลูมี่เป็นตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งขวานะ แต่ว่าผมย้ายมาเล่นปีกก็ไม่มีปัญหาอะไร ในฤดูกาลหน้าเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นไปพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็มั่นใจในชุดนี้นะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือการพัฒนาของบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายนะผู้รักษาประตูตัวเก่าของเราครับพลังขึ้นไป 81 แล้วนะ คู่เซนเตอร์เนี่ยฤดูกาลนี้ผมเลือกที่จะดึงเลือกที่จะดันดาวรุ่งคนหนึ่งขึ้นมาผมคาเลฟเทเลอร์นะ ซึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยเราปล่อยยืมอยู่กับทางด้านโบตันวอนเดอร์เลอร์นะ กลับมาก็เอามายืนคู่กับทางด้านคูเรียลากิสเลย น่าจะโอเคอยู่นะเวทีพรีเมียร์ลีกกับทีมชุดนี้นะครับค่าพลังใกล้แตะ 80 กันทุกคนละ มาจา 83 เลยนะ ฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกผมถือว่าเราทำได้ดีเลยนะ จบกลางตารางครับผมอันดับที่ 9 ถือว่าเป็นก้าวแรกในลีกสูงสุดที่ดีเลย มีอยู่ 55 แต้มนะ ห่างจากที่ 8 ก็จริง แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยครับฤดูกาลแรก football คาราบาวครับผมเราบุกมาถึงรอบรองชนะเลิศเฉยเลยนะ เจอกับแมนซิตี้เสมอในเกมด้วยแล้วก็แพ้จุดโทษไป 4-3 เช่นเดียวกับทางด้านบอล FA ครับนะอีกถ้วยหนึ่งมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วผมเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็แพ้ไป 2-1 นะหูถ้าผ่านอาร์เซนอลไปได้นะ ผมบอกเลยมีลุ้นอีกฝั่งนี่คือชาวตันเจอกับพาเลตแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ บอลถ้วยเราลึกหมดเลย ดาวซันโวในฤดูกาลนี้ผมก็เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะโจสมาจา 24 ประตู 3 แอสซิสต์นะครับผมก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะศูนย์หน้าชาวไนจีเรียนะครับทอมเฟโลครับผม 10 ประตู 9 แอสซิสต์อันดับ 3 ร่วมนะตำแหน่งกองกลางตัวรุกทั้งคู่เลยอุมุตโทคุมชูกับทางด้านสวิฟนะครับผม 6 ประตูเท่ากัน แต่ว่าทางด้านโทคุมคูเนี่ยมีแอสซิสต์ด้วยนะ มามองในภาพรวมเนี่ยทีมเราถือว่ามีการพัฒนาที่ดีเลยนะครับ หลายๆคนนี่คือเลย 80 ละเอาก็เลยหมดแล้วนี่หว่า มีแค่ทางด้านกองหลังคาเลฟเทเลอร์คนเดียวนะที่เพิ่งเข้ามาใช่ไหม77 นะผมว่าฤดูกาลหน้าก็น่าจะถึง 80 แล้วนะ ที่เหลือนี่คือพลังสวยละเริ่มสวยละฤดูกาลหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะหวังเล็กๆได้หรือเปล่าว่าแบบไปเล่นบอลยุโรปอะไรแบบนี้บอลคอนเฟอเรนซ์ลีกบอลยูโรป้านะอย่างน้อยผมขอให้อันดับในลีกเรามากขึ้นละกันเมื่อกี้เราอันดับ 9 ใช่ไหมขอสัก 6 อ่ะ 6 นี่ถือว่าโอเคละฤดูกาลต่อมาผมเวสต์บอมของเราขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 ได้สำเร็จนะเรียกได้ว่า เกินจากเป้าหมายที่เราตั้งไว้เยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าแบบอันดับมากกว่าเดิม อาจจะขึ้นมาเป็นอันดับ 6 อันดับ 5 อะไรอย่างนี้ แต่ว่านี่มา 3 เลย การันตีพื้นที่เล่นบอลยุโรปครับผม บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ football คาราบาวครับครับผมเราตกรอบตั้งแต่รอบที่ 2 นะ เจอกับไบรตันแพ้จุดโทษ 2-0 ทำไมผมชอบแพ้จุดโทษวะ football FA ครับครับผมเรามาถึงรอบรองชนะเลิศอีกแล้วนะ เจอกับอาร์เซนอลอีกแล้วเหรอวะ ภาพเดิมมะเนี่ย 2-1 โจสมาจาผมก็ยังผลิตสกอร์ให้เราต่อเนื่องเลยนะ 30 ประตู 3 แอสซิสต์นะครับผมค่าพลังขึ้นเป็น 89 แล้วนะ เรียกว่าเป็นเดอะแบกของทีมเลยมาจารองลงมาผมเป็นปีกอย่างทอมเฟโล 15 ประตู 5 แอสซิสต์อีกฝั่งหนึ่งก็โอเคนะโมเมนต์เบลูมี่ 8 ประตู 10 แอสซิสต์ครับผม จากสถิตินี่คือดูรู้เลยว่าเป้าหมายในเกมรุกเรานี่คือแบบทิ้งให้มาจาคนเดียวเลยฤดูกาลหน้าผมเราไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะแน่นอนว่าโปรแกรมเนี่ยต้องหนักขึ้นแน่นอน แต่ผมคิดว่าทีมเราเนี่ยน่าจะพอไหวอยู่ค่าพลังนี่โอเคแล้วนะ 80 กันทุกคนแล้วครับพาวเมอร์กัปตันทีม 86 นะโกเราคูเรลากิส 88 อุตาร่า 88 บาเลบ้า 87 ครับ หน้าเป้าเรา 89อ่ะมาจาฤดูกาลหน้าถ้าฟอร์มดีน่าจะ 90 ละยังไงก็ตามผมถึงว่าเราจะได้เลยถึงเราจะได้ไปเล่นบอลยุโรปนะ แต่ว่าผมอยากจะให้เราโฟกัสในลีกก่อนละกันผลงานในลีกน่าจะสำคัญสุดนะ อย่างน้อยผมขอแบบเกาะกลุ่มหัวตารางอ่ะ top four แล้วกันและคือได้แชมป์ลีกไงฤดูกาลนี้ผมเวสต์บรอมวิชได้แชมป์สำเร็จนะครับ เฉยเลยนะ 78 แต้มครับที่ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เท่ากันเลย 76 อาร์เซนอลกับแมนซิตี้เฉียดฉิวเหมือนกันนะคะแนนเฉือนแค่ 2 แต้มเอง football คาราบาวครับผมเรามาถึงรอบ quarter final หรือว่า 8 ทีมสุดท้ายนะ แพ้ทางด้านนิวคาสเซิลจุดโทษอีกแล้วเหรอ บอล FA ครับก็ออกเร็ว แพ้แต่รอบ 4 เลยเจอลูตันทาวแพ้ไป 2-1 ทางด้านบอลยุโรปผมเราผ่านรอบ group stage มาได้นะ แต่ว่ามาจบที่รอบต่อไปผมรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจอกับทางด้านอินเตอร์มิลานแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์รวม 5-3 นะ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็เรียกว่าเป็นการลดโปรแกรมเตะละกัน แบบแพ้บอลถ้วยเร็วไง อาจจะทำให้แบบหันมาโฟกัสในลีกเต็มตัวเลยก็เลยได้แชมป์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าว่าที่บัลลังก์ดอร์หรือเปล่า โจสมาจาฤดูกาลนี้ยิงไป 42 ประตู 3 แอสซิสต์นะ แค่ในลีกอ่ะ 35 ประตูจาก 38 แมตช์แม่งแทบจะยิงทุกแมตช์เลยนะ รองลงมาผมโมเมดเบลูมี่ตัวริมเส้นของเรา 20 ประตู 15 แอสซิสต์เลยนะ รองลงมาอีกก็เป็นทอมเฟโล 14 ประตู 8 แอสซิสต์รวมไปถึงกองกลางตัวรุกนะ โอมุตทุมชู 12 แอสซิสต์นี่ก็ถือว่าโอเคนะ สรุปง่ายๆ คือแผงหน้าเรานี่คือพร้อมกันสร้างประตูที่เป่งเลย ประตูรวมๆกันนี่เกือบ100 ลูกนะ 80 ลูกได้ ผมว่าตอนนี้เนี่ยทีมเราค่อนข้างจะ peak แบบสุดๆละฤดูกาลหน้านี่ผมว่าบอลยุโรปเนี่ยอย่างน้อยต้องเข้าชิงนะ ด้วยค่าพลังขนาดนี้นะ 90 กันแบบโอ้โหเกลื่อนเหลือเกิน โกของเราพาวเมอร์ 89 นะคูเรลากิส 90 เทเลอร์ 85 ถือว่าโอเคเลย แบ็กซ้ายขวา 90 89 กองกลาง 90 89 เฟลโล 90 เบลูมี่ 89 โทฮุมคู 90 มาจา 91 ผมบอกได้คำเดียวเลย พร้อมชนทุกทีม แล้วเราก็มาถึงจนได้ผมในฤดูกาลนี้นะ football ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงเนี่ยเหมือนรอบชิง FA ครับเลยว่ะ เราจะเจอกับทางด้านของแมนซิตี้นะ แข่งที่เวมบลีย์นะครับผมก็คือทุกอย่างเป็นของประเทศอังกฤษหมดเลย 2 ทีมจากอังกฤษสนามอังกฤษนะ ก่อนอื่นครับผมเราเริ่มด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน football FA Community Shield นะครับผม 3-1 ก็คือแชมป์ลีกกับแชมป์บอลถ้วยนะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะขาดลอยนะฤดูกาลนี้ เรามี 76 แต้มครับผมอันดับ 1 ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างลิเวอร์พูลเนี่ย 7 แต้มเลยนะ football ถ้วยเล็กของอังกฤษครับผมคาราบาวครับ ก็ได้แชมป์เช่นกัน ชนะสเปอร์ไป 2-0 football FA ครับก็ได้แชมป์เหมือนกัน ชนะคริสตัลพาเลซไป 4-0 รอบชิง 4 ถ้วยเลยนะฤดูกาลนี้ ถ้าไม่นับCommunity Shield ก็ 3 ถ้วยอะเส้นทาง football ยุโรปของเราครับผมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เริ่มต้นจากกรุ๊ป G ครับผมมีอยู่กับทางด้านของเรอัลโซไซดัดฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็ลาโค ก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ เอาชนะมาได้ รอบต่อมาครับผมเราจับมาเจอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับผมรู้สึกว่าเจอกันบ่อยเหลือเกินแอตมาดริดเนี่ยเราก็ผ่านไปได้นะสกอร์รวม 4-1 รอบต่อมาผมเหมือนจะสบายนะจับมาเจอกับทางด้านเอสโมนาโกเรียกได้ว่าแลกกันมันเลยสกอร์รวมเราเอาชนะไปได้ 3-5 นะครับแล้วก็มารอบรองชนะเลิศเราจับมาเจอกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เฉือนกันไป 2-1 ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นบาร์ซ่าที่แพ้ซิตี้ไป 3-1 นะครับก็เป็นรอบชิงนะแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับทางด้าน West Bromwich Albion เรือใบมาเจอกับนกเดินดงว่ะใครไม่มาไม่รู้แต่นี่มาแน่นอนโจสมาจ้านะครับ39 ประตู 6 แอสซิสต์คือถ้าปีนี้นี่เราได้แบบแชมป์ยูฟ่าอีกนะผมว่าบาลังดอร์แน่นอน อูมุตโชฮุมคู 28 ประตู 16 แอสซิสต์ โอ้โห ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยว่ะคนนี้ โมฮัมเหม็ด เมรูมี่ ปีกขวาของเรา 24 ประตู 8 แอสซิสต์ปีกซ้ายครับผม ทอมฟิโล 17 ประตู 16 แอสซิสต์คือแนวรุกของเราเนี่ยใส่สกอร์รวมกันนี่100 ลูกแล้วนะ บรรดานักเตะของเราก็ full team เลยนะ ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครติดโทษแบนนะครับผม 4-2-3-1 เริ่มจากผู้รักษาประตูแล้วกันอเล็กซ์พาวเมอร์ค่าพลัง 90 เลยนะครับผมอย่างที่บอกว่าพาวเมอร์นี่เป็นเด็ก academy นะ เป็นเด็กลูกหม้อของสโมสรเลยก็เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมที่สุดแล้วนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กครับผมทางซ้ายเป็นทางด้านคูลิลากิสนะจากกรีซครับเราซื้อมาจากไหนนะ PAOK นะก็เป็นเซนเตอร์ที่ค่อนข้างดุดันเลยนะ แข็งแกร่งเร็วปึกค่าพลัง 92 นะครับ ยืนคู่กับทางด้านของคาเลฟเทเลอร์นะ เป็นเด็กดาวรุ่งที่ตอนแรกเนี่ยเราปล่อยยืมไปอยู่กับทางด้านโบตัน แล้วก็กลับมาก็ได้ใช้งานนะค่าพลังขึ้นเป็น 89 แล้วนะครับ น้อยสุดในทีมแต่ก็ยังเยอะอยู่ดี แบ็กซ้ายครับผมค่าพลังมากสุดในทีมเลย อุทาร่าแบ็กดาวรุ่งจากฝรั่งเศสนะครับ แบ็คขวาผมอาดิจาซิสค่าพลัง 91 เลยนะ คือถ้าให้เปรียบเทียบจาซิสกับทางด้านอุตาร่าเนี่ยยาซิสมันจะ balance กว่า จะได้ทั้งรับทั้งรุกนะ แต่ว่าอุตาร่านี่คือแบบรุกจ๋าเลย ตำแหน่งกองกลางตัวรับครับผมคนแรกคาร์ลอสบาเลบาที่เราไปสอยมาจากไบรตันโฮฟอัลเบียนนะค่าพลัง 92 นะครับผมโคตรเยอะเลย ยืนคู่กับเด็กที่เราใช้มาตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยนะเจสันโมลัมบี้ค่าพลัง 91 นะครับผมข้อดีของคู่กองกลางเนี่ยคือแม่งเป็น 2 คนที่แบบความสามารถเฉพาะตัวแม่งแบบดีอะเอาตัวรอดได้นะครับ ตัวรุก 3 ตัวผมทางซ้ายเริ่มจากทอมเฟลโลนะครับพลัง 91 ก็เป็นเด็กที่เราใช้มาตั้งแต่ฤดูกาลแรกเหมือนกันนะ จุดเด่นของเฟลโลเนี่ยจะเป็นเรื่องความอึดนะ ความเข้าใจในเกมนะครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเลย เร็วแล้วก็แข็งด้วยค่าพลัง 91 นะครับ ทางขวาผมเป็นปีกจอมเทคนิคนะโมฮัมเหม็ดเบลูมี่ค่าพลัง 91 นะครับ ตัวจี๊ดเลย กองกลางตัวรุกก็ผมดาวรุ่งจากเยอรมันอุมุตโทคุมคูเป็นลูกครึ่งนะเยอรมันตุรกีก็เป็นกลางลุกที่แบบสายพลิ้วเลย มีความคล่องตัวแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยนะฮะ ส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านี่ไม่ต้องพูดถึงแค่ทรงผมก็กินขาดแล้ว โจสมาจ้าค่าพลัง 92 เร็วคม แข็งครบเครื่องเรื่องกองหน้า บรรดาตัวสำรองก็ถือว่าโอเคครับผมมีเคลียรี่แกลนสวิฟมอร์วาร์ปีป้ากรีเป้กิฟฟิตนี่โหชื่อแต่ละคนแม่งโคตรจะคล้องจองกันเลยว่ะ มาทั้งฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมคู่แข่งของเรานะ ทีมที่เราคุ้นเคยเจอจนเบื่อ 4-3-3 Attack แอนเดอร์สันโมไรผู้รักษาประตูผม back four ใช้เป็นโกเตสนะ คาตองโก้บรูเวนดิอาสแล้วก็ทางขวาเป็นจาวคันเซโล กลาง 3 ตัวผมโรดี้ลุยส์ไมลี่ ตัวรุกเป็นทางด้านคลาวดิโอเอเชเลเวลี่นะ ข้างหน้า 3 คนนะผมแจ็คกิดิตทางซ้ายทางขวาเป็นโดกู แล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ริงเปาฮาแลนด์นะสำรองก็ผมมีคาโบเล่เปียสเทียนี่เปาโลดิบาล่านะวิลสันเอสบานแม็กอาทีโอเตกาครับผมซอนเฮืองมินก็มานะ มีแม็กซิโมเปโรเน่ติดโทษแบน คือผมเจอซิตี้ไม่รู้กี่แมตช์แล้วเนี่ย กี่เซฟวะเนี่ยที่เจอซิตี้เนี่ยเจอจนเบื่อ 5 เกมล่าสุดของซิตี้นั้นชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ไม่แพ้ใครเลย มาครับผมเกมรอบชิงที่เวมบลีย์นะ นึกว่า FA ครับ เฮ้ย เรามาในชุดเยือนว่ะ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะ ปกติเล่นแต่ชุดสีขาวน้ำเงิน สวนไหม มาขนานข้ามมาก่อน เบลูมี่ใช้ความเร็วมา หักตรงกลางแล้วครับผมได้โอกาสแล้วยิงติดบล็อกรูเบนดิอาส บาเลบ้างทิ้งสวยมากแล้วผมแก้เพสได้จังหวะนี้ได้ขึ้นมาเฟโลตรงต่อบอลของทางด้านนะซูมูตาร่าขึ้นมาทางซ้ายโอ้หักข้อ <laughs> รูเบนดิอาส บอลมาขึ้นได้บอลของ เวสต์บอมหนีมาได้ครับผมที่ว่างไม่ล่าจะล้ำนะเป็น <laughs> มาจากบอลมันเลยมานิดนึงยังได้อยู่ลองยิงก่อนเลยละกัน <laughs> โอกาสเน้นๆครั้งแรกของเวสต์บอม มาทางซ้ายที่เฟโล <laughs> เติมสวยอุตราตรงกลางมีเป็น <laughs> มงไม่ถนัดเท่าไหร่โจสมาจา โรดรีช้าแล้วโดนบาเบล่าบาเลบ้าดักได้ แล้วมาคนเดียวก็ตรงกลางมีเป็นโจสให้เพื่อนแล้วครับผม <laughs> จอแล้วโทฮุมคู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียบอลตรงนี้อันตรายเลยฮาแลนด์โอเคโอ้โหช่วยสุดท้ายจริงสุดยอดของหลังชาวกรีซของเรา ล็อกหนึ่งหนีได้ด้วยขวาขวาไม่มีให้ตรงนี้ครับโมลอมบี้ออกขวาสุดบอลของยาซิสเลือกเปิดติดลูเบดิอาสมาใหม่ทุ่มคู่ยิงโอ้โหเอเดอร์สันเซฟอีกแล้ว เบลูมี่เอาแตะหนีได้เอาตัวนี้ท้ายเกมเติมมาของยาสิตรงกลางมีโอ้โหเปโลเป็นอะไรครับเนี่ย ยังได้อยู่ เบลูมี่แถว2ครับผมบาเลบ้าโอ้โหไปล็อกแล้วก็เสียบอล หักคอสวยแล้วปล่อยหลอกโอ้โหปล่อยหลอกแบบนี้ เสียบอลครับผมบาเลบ้าซ้ายขยับเปโล หนีได้1ด่าน2ด่าน3ด่านเฟโลโอ้โหชนเสา โอ้โหมันดีทุกอย่างแล้วจริงๆเวลากิฟพลิกแล้วไปเองเลยครับผมเซนเตอร์ให้ทะลุช่องมาเลยโจสมาลาแล้วครับผม1-0โอ้โห สุดจริง ใครไม่มาแต่โจสมาลานะเอ้ยมาจ้ามาจ้าโอ้โหสวยตั้งแต่จังหวะพลิกของกูเรลากิสแล้วนะ แต่ต้องชมคนยิงลูกนี้โอ้โหยิงแบบไม่ต้องรับเลย คือแบบปั่นไปเสาไกลแล้วคือเสียบมุมอ่ะเข้าหน้าต่าง โอ้สวยจริง กลางมาโดกู หนีได้ โดกูเลือกยิงเองโอ้โหไม่ตรงกรอบก็ผมออกไปเยอะเลย ลอมบี้ให้มา หลอกสวยจัดเบลูมี่ ลูกนี้กลางมีอีกแล้วพื้นที่ของโจชมาลาละครับผม2-0ไหลหรือเปล่าช่วงท้ายเกมแบบนี้ โอ้โหแต่ต้องชมเลยความนิ่งความเฉียบคมของมาลา มาจ้าสิไม่ใช่มาลานี่ผมหลุดมาพื้นที่มันเปิดเด็กซิตี้ต้องบุกนะก็เลยแบบพื้นที่เยอะเลยลูกนี้ จิ้มลอดขาของเอเดอร์สันครับ เอาช้าแล้วเสียบอลให้ซิตี้ เอชวีให้มาถึงฮาแลนด์โอ้โหก็ไม่ตรงกรอบ วันนี้เรดาร์ไม่ทำงานเลยฮาแลนด์ตรงกลางให้พื้นที่มาลาเอาอีกแล้วหนีมาได้ใช้ความเร็วแล้วครับผมโจสมาลาจะแฮตทริกกำลังจะแฮตทริกแล้วครับโอ้โหผ่านหน้าประตู ย้อนเป็นโมลัมบี เป็นเฟโลยิงด้วยซ้ายติดเซฟแอนเดอร์สัน ตามช่องมาเลยเออร์ลิงบลันฮาแลนด์ได้ เสียนิดนึงไม่ได้เลยบังแล้วยิงติดเซฟพานเมอร์ แล้วเอามาคว้าได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับตอนนี้ สั้นๆมาหมดเวลา เอาเป็นว่า West Bromwich Albion ทำได้แล้วครับผมเอาชนะแมนซิตี้รอบชิง2-0จากโจสมาจาทั้ง2ลูกเลยนะน่าจะเป็น MVP ของฤดูกาลนี้เลยครับฟอร์มดีเหลือเกินคือแม่งคมมากอะมาจาแม่งเร็วคมอะ อารมณ์เหมือนแบบ โอซิเมนอะประมาณนั้นเลย <laughs> เอาจริง มาชูถ้วยกันดีกว่าครับผมชุดนี้นี่ ไม่ใช่ชุดหลักด้วยนะแต่ว่าสวยดีนะสีสวยดีสีแบบแดงน้ำเงินเนี่ย ดูเท่ดี กัปตันทีมเราเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมอเล็กซ์พาวเมอร์ มีหน้าจริงคนเดียวในทีมอ่ะโคตรเท่ เด็กปั้นสโมสร ก็จบไปแล้วสำหรับ West Bromwich Albion นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยมีความเห็นอะไรก็ Comment ลงมาด้านล่างเลยนะฮะอยากเห็นทีมอะไรต่อไป ก็จะเล่นเรื่อยๆนี่แหละกำลังติดเครื่องเลยเขาเรียกอะไรกำลังเครื่องติด เวสต์บอมนี่ผมอยากเห็นกลับไปเล่นพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะ นั่นแหละแต่เราก็ล่ำลากันไปด้วยจังหวะดีใจของเวสต์บอมและกันพาวเมอร์นะเท่มากเลยว่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ